สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพบกับบ้านสวนรมิดาอีกแล้วค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดให้ต้นไม้ลูกดกมาเบิ่งกันเลยค่ะ มาเบิ่งวิธีการก่อบล็อกอ้อมต้นบักกอกน้ำค่ะ เฮาสิได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นภายในโคนต้นไม้ค่ะเฮ็ดให้ต้นไม้หน่วยดกเขียวงามค่ะ นี่ค่ะ ด้านในก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ เฮ็ดให้ลูกดก หน่วยใหญ่ งามเนาะจ้ะ อันนี้ก็บ่ได้ จ้างสร้างนี่ค่ะนี่ ผู้บังคับบัญชาระดับสูงค่ะนี่มาก่อบล็อกให้ ไปทางใดล่ะ เพิ่นกำลังไปเก็บอุปกรณ์เพิ่นอยู่ค่ะ พี่น้องลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดใส่ต้นไม้ ด้านในก็เอาฝุ่นเอาปุ๋ยมาใส่ ลูกดกคักจ้า ต้นมะกอกน้ำ ใบไม้ที่ร่วงลงมาเราก็บ่ต้องเอาไปเผาค่ะ นี่จ้ะ เอามาใส่ หากต้นไม้ได้เลย อันนี้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงนี่ค่ะนี่ กำลังเอาฝุ่นกำลังเอาดินมาใส่ค่ะ เอาดินมาใส่จ้ะ เพราะว่าหากมันฟูขึ้นหลายย่านตาย ด้านนี้เอาดินมาใส่ล่ะค่ะ ดินมาใส่แล้วก็ตามด้วยเอาปุ๋ยปุ๋ยคอกเนาะค่ะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่ นี่เป็นต้นบักนาวเนาะค่ะ ต้นบักนาวลูกอะ พอได้กินอยู่ ปลูกเสโบกค่ะ มื้อนี้เป็นวันหยุดของเพิ่นค่ะ ก็เลยได้มาก่อบล็อกอ้อมต้นไม้ให้ บ่ได้จ้างบ่ได้เสียเงินดอกค่ะ ต้นไม้เขียวงามคัก อันนี้ต้นตูมค่ะ ตูมฝรั่ง มันเพิ่นเกิดคู่กันกับต้นบักกอกก็เลยบ่ตัดถิ้ม เพิ่นกำลังเอาดินมาใส่อ้อมค่ะ อ้อมโคนต้นบักกอก ผู้บังคับบัญชาระดับสูงพู้นเดะค่ะนี่ ท้าพิสูจน์พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ สิเฮ็ดให้ต้นไม้เขียว ลูกใหญ่ลูกดกค่ะ เพิ่นมักปลูกต้นไม้ค่ะ ปลูกต้นไม้อ้อมบ้าน มีตั้งแต่แนวอยู่แนวกิน ต้นผลไม้ทุกต้น สิก่อบล็อกอ้อมต้นทุกต้นค่ะ น้ำมาหดติพ่อ ใส่ดินใส่ปุ๋ยเกือบเต็มบล็อกแล้วก็เพิ่นสิเอาน้ำมาหดค่ะ พ่อบ้านค่ะ ผู้บังคับบัญชาระดับสูง หาลางเที่ยมื้อใดอารมณ์บ่ดีบอกก็เฮ็ดก็เทิงยาก มื้อนี้เพิ่นอารมณ์ดีจักหน่อยอยู่ค่ะมื้อนี้ เป็นวันหยุดจ้า นี่นะคะ เอาน้ำมาหด ให้ดิน ให้ฝุ่นมันยุบลงจ้า เพิ่นมักปลูกต้นไม้ค่ะ เมียมักกินอิหยังก็ซื้อต้นอันนั้นล่ะมาปลูก ปลูกบ่เป็นต้นเดียวคือต้นบักทุเรียนค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับบ้านสวนรมิดานำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ